ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ความหวังใหม่ความหวังเดียวจากนักเทรดหรือเราเรียกตอนนี้ว่า The New Hope นะครับ ความหวังนี้นะครับคือ Solana เป็นเหรียญเดียวที่มีราคาพุ่งโดยที่ตลาดตัวอื่นนะครับ พวก Bitcoin อะไรพวกนี้ร่วงระเนระนาดกระจัดกระจายเลยนะครับ ฉะนั้น ราคาเหรียญ Solana นะครับพุ่งไม่หยุด ล่าสุดแตะที่ 191 ดอลลาร์ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาอาจไปถึง 900 ดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้น และวันนี้เราน่าติดตามด้วยกันนะครับว่า Solana เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมพุ่งสวนกระแส เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ Solana พุ่งไม่หยุดนะครับ โดย เหรียญอื่นๆนะครับ ราคาร่วงกันอย่างระเนระนาดเลย ราคาบิตคอยน์เหลือแค่ 43,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ราคาบิตคอยน์ก็จะไปต่อนะครับ ได้อย่างแน่นอน แต่ Solana ขอเป็นพระเอก ขอเป็นความหวังอีกตัวหนึ่งนะครับ ในวงการของคริปโตเคอเรนซี ฉะนั้นในตัวข่าวนะครับ เขาบอกว่าด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ของเหรียญ Solana ทำให้ในที่สุดเหรียญเนี่ยขวัญใจนักลงทุนหลายๆ ก็สามารถแซงหน้า XRP เอาคว้าตำแหน่งคริปโตที่มีมูลค่าการตลาดมากที่สุดเป็นอันดับ 6 ครองไปได้สำเร็จ ทำให้นักวิเคราะห์บางคนนะครับ เอ่ยปาก Solana หรือโซนะครับ นั้นจะไปถึง 900 ดอลลาร์ได้เลยทีเดียว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โซเพิ่งจะมีมูลค่าการตลาดเนี่ยพุ่งแซงหน้าเหรียญมีมน้องหมาอย่าง Dogecoin ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ ได้หยกๆเลย ซึ่งตอนนี้มูลค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ 5.2 พันล้านดอลลาร์ แต่ตอนนี้กลับมาสามารถแซง XRP มี Market Cap อยู่ราวๆ 7,000 ล้านดอลลาร์ ได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์ ความนิยมของเหรียญโซนะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น อาจเป็นเพราะจุดเด่นในเรื่องของความเร็ว ความปลอดภัย และ ทนต่อการถูกเซ็นเซอร์นะครับ และแพลตฟอร์มของ Solana ยังมีไว้สำหรับการทำ Smart Contract จนได้เชื่อว่าคู่แข่งอย่าง Ethereum และ ADA ต้อง ยอมศิโรราบณตอนนี้นะครับ พร้อมกันนักวิเคราะห์นะครับ ชื่อดังอย่างนายบรูซนะครับ อย่างนายบูธนะครับ เขาก็ได้ออกมานะครับ บอกกับผู้ติดตามบน Twitter กว่า 162,000 คนนะครับ ของเขาว่า หากช่วงขาขึ้นของ Solana ยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ มันอาจมีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับราคาของ Binance Coin BNB เมื่อต้นปีนะครับ และเราอาจจะได้เห็นราคาโซพุ่งไปอยู่ที่ 900 ดอลลาร์ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เป้าหมายราคาของโซนะครับ จะต้องปรับตัวลง นะครับ จะต้องปรับตัวขึ้นนะครับอีกอย่างน้อย 4.8 เท่าของราคาที่มีการซื้อขายอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โปรดจำไว้ว่า Solana เป็นเครื่อง หรือเป็นเครื่องมือเครือข่ายบล็อกเชน Layer 1 ที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วประมาณ 50,000 ถึง 65,000 ต่อธุรกรรมต่อวินาทีนะครับ ด้วยคุณสมบัติมันจึงทำให้ได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบันอย่างมาก และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนายแซมแบงเกอร์แมนฟิลด์นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า SBF CEO ของเว็บเทรด FTX และ Alameda นะครับ Research นะครับ ที่ได้มีการเปิดตัวโปรเจกต์ DeFi ที่ร้อนแรงที่สุดอย่าง Raydium นะครับ หรือ Ray นะครับ และ Saber นะครับ ตัวนี้ ฉะนั้นปัจจุบัน Solana นะครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ระดับ 182 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 24%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อ้างอิงข้อมูลจาก Binance นั่นเอง ครับ Solana นะครับ เป็นตัวเดียวนะครับ ที่ตอนนี้พุ่งอย่างรุนแรงโดยที่ตัวอื่นร่วงนะครับ และ เราต้องมาตอบคำถามกันว่า Solana จะถึง 900 ดอลลาร์ได้หรือไม่ ถ้าถึงได้กด 1 นะครับ ถึงไม่ได้กด 2 นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ Solana ยังไปต่อได้นะครับ และ Solana จะแข็งแกร่งและแข็งแรงนะครับในช่วงนี้อยู่นะครับ ลุ้นกันกด 1 900 ดอลลาร์ไม่ได้กด 2 นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ กลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อ เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆ ได้เหรียญอะไรในการลงทุนใหม่ๆนะครับ พุ่งแรงๆแบบ Solana ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งคือ Signal นะครับ ซื้อเทรด ซื้อขายรายวันนะครับ ก็สามารถซื้อขายรายวันนะครับ แล้วก็ตลาด spot ตลาด future ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ และเราหวังว่า Solana จะถึง 900 ดอลลาร์ และ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้